สวัสดีนะครับเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับตลาดนัดโคกระบือ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับ ทางงัวบ่หลายปานใดนะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้นะครับ ครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็บเอ็ดไปนะ
<laughs> เด็กเด็กเด็กน้อยๆเจ้าบาทครับ
หมูหนึ่งแม่หนึ่ง
เอากันหาชาลี
หาชลีหมื่นพัน
หมื่นพันนะครับ
งามกู
หมื่นพันนะครับสูงร้อยสิบห้าบวกนะครับกันหาชาลีหมื่นพันสั่น
เออแม่ตัวนี้
นะครับ นะเครื่องดำแดง มาน้ำกันครับ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดแปดแปดเก้า
เจ็ดแปดแปดเก้านะครับสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ นะครับกันหาชาลี
หาชาลี
แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกประมาณลูกลูกแรกลูกสองอย่างนั้นเขาสดๆเยอะนะครับเขากันเดี๋ยวเห็นชัดๆๆนะครับ แม่ลูกเจ้าบาทนะครับ
สองหมื่นหก
เศร้าหกนะครับแม่ลูกนะครับสองหมื่นหกพันนะครับ สูงร้อยสี่สิบแดงอยู่ เศร้าหกเศร้าหก นะครับนมดีนมซี ครับ เนี่ย นมนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
นะ
เบอร์โทรเบอร์หยังนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
หกสามศูนย์เจ็ด
หกสามศูนย์เจ็ด
แม่น
สนใจต้องมาสอบถามกันนะครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้นะครับ แดงดีอยู่นะครับ ต่อได้รถได้คือเก่า นะครับสนใจก็โทรมาต่อเบิงนะครับต่อได้อยู่คุณว่าต่อได้หลายอยู่นะครับมันเปิดไปซื้อนะครับคุณนะโอ้นะครับแม่เครื่องดำอมนะครับ มื้อนี้ มีงัว มื้อนี้ นะครับ โซนข้างหลังโล่งนะครับตลาดข้างหลังโล่งนะครับ ตลาดข้างหลังโล่ง งัวว่าหลายนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้นะครับ นะเป็นต่อกันอยู่นะสิบห้า เปิด ค่ากันอยู่นะสิบหกเลยนะ ให้กันสิบห้าสิบหกครับสูงร้อยสี่สิบนะครับ สาวใหญ่นะครับสูงร้อยสี่สิบนะหมื่นหาหมื่นหกให้กันอยู่นะครับ กำลังต่ออยู่นะครับ แม่สาวแดงๆนะครับสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับยาวนะครับยาวๆหัวโล้นคุดเขานะครับนะครับ เปิดราคาอะไรเป็นไงนะครับ
เจ็ดห้า
อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
นี่นั่นก็นี่นั่นแปดพัน
อ่านั่นอันนั้นนะครับ
เออ เออ เขาเอาก็เพิ่นห้าสิบเก้าร้อย
อืมนะครับ เปิด นะครับ
มัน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 รับประกันมันเลย
แม่ม่านสิบเจ็ดนะครับ ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
หกหกศูนย์หนึ่ง
หกหกศูนย์หนึ่งนี่นะครับสนใจต้องมาสอบถามกันสาวนะครับใหญ่ๆตัวนุ่น ทองนะครับตัวนี้สาวนะครับ สาวใหญ่รอบผสมนะครับแดงนะครับ สีจำปานะครับตัวนั้นสีจำปานะครับ อันนี้วันนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับมันนี้นะครับ มีแต่ในหอยนะผู้ชมมีเล็กน้อยนะครับ นะผู้ชมมีเล็กน้อยมันนี้ ครับ แม่ลูกสิบเจ็ดกันของของของบน สาวใหญ่
สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกผสมมาแล้วนะครับสาวท้องแรกนะครับสองเดือนนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ค่าเจ้าบาทนะครับ
สามหมื่นครับผม
สามหมื่นเปิดไว้สามหมื่น นะครับ งัวใหญ่นะครับ ครับ ฟันน้ำนมนะครับสาวท้องแรกฟันน้ำนมนะครับสามหมื่นเหมือนราคาเปิดนะครับ สูงใหญ่เลยนะครับ ครับ สามหมื่นนะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ ครับ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสองนะครับ
แม่กับน้องครับ
แม่กับน้องเจ้าบาทกับแม่กับน้อง
สามหมื่นครับคุณ
สามหมื่นอันนี้แม่โคมอยู่สามหมื่นนะครับ ครับ สามหมื่นนี่นี่เปิดไว้สามหมื่นนะครับ
นี่นะครับแม่กับน้อง
โอ้นั่นอันนั้นอันนั้นลูกสาวใหญ่
แม่นครับ
ลูกสาวใหญ่อันนี้นี่นี่
ตัวสามค่าทอง
นี่ตัวสามค่าทองพี่น้องนี่นะครับ
ผสมได้สองรอบ
นะครับนี่ผสมนะครับผสมพร้อมกันนะครับ นะครับ ลูกสาวลูกสาวใหญ่เพิ่นกับผสมแล้วนะครับ นี่แม่เพิ่นก็ นะครับผสมแล้วพร้อมกันผสมพร้อมกันนะสองเดือนนะครับอันนั้นท้องแรกอันนั้นอันนั้น
พอเดียวกันเลยครับช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะครับ นะครับในท้องนี่ ไปยก ยกขั้วก็ได้ <laughs> นี่น้องเพิ่นนี่ใหญ่เพิ่นเนี่ยใหญ่เพิ่นท้องแล้วนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นหาใบบ่เห็นครับมันช็อกโกแลตมันเป็นสามตัว
โอ้นะครับ นะครับ
ตัวตัวนี้ผสมมาแล้วแต่บ่แม่นช็อกโกแลต
โอ้ตัวนี้
ช็อกโกแลต
อันนั้นอันนั้นช็อกโกแลตตัวนี้ตัวนี้หาใบบ่พอนะครับ ตัวนี้หาใบบ่พอว่าลูกสาวงามเนี่ยเอาเบิ่งลูกสาววนเบิ่งลูกสาว ครับ พอลายๆซีไว้ ครับแดงดีนะครับนะครับแดงดีดีนะครับ ครับแดงดีนะหนังหนาดีนะครับย่น
ไอ้มันได้ซ้
นี่นี่นะครับ ตัวนี้แม่เรียนน้ำผู้เบา
ของเจ้าอ่ะ
แม่น
เจ้าบาทแล้ว
สี่ปัญหา
ครับสิบสี่ห้าร้อยแดงดีขนาดนะครับ
สาวช็อกโกแลตกันมีใบมีหลอด
นะครับนะครับ มีแต่งามๆนะครับ
มันมาน้ำกันนะสุดมันเลย
ครับชุดนี้มานำกันนะนะครับ
แม่เรียนน้ำผู้เบาแล้ว
สาวหน่อย <laughs> สนใจก็โทรมาเบิ่งนะครับ เตียงดีนะ มันไปวะนั่นเลยเนาะ ครับลูกแดงๆเนี่ยแม่ลูกเจ้าบาทนะครับ
สองหมื่นสอง
สาวสองนะครับสาวสองนะครับ สูงร้อยสามสิบบวกนะครับ ลูกแดงเข้มดีนะครับ ลูกประมาณสองสามตัวนะครับเขา บ่เกินนี่หรอกนะ ประมาณตัวที่สามนะครับ แดงดีขนาดเครื่อง นะครับซาวสองนะครับเปิดมานะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์
หนึ่งแปดหกสี่
หนึ่งแปดหกสี่นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ นะครับ แม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับลูกแดงเข้มดีนะครับแม่ก็แดงลูกก็แดงเข้มนะครับ แดงเข้ม โอ้แดงนมซีอยู่นะครับนมซีนมสวยอยู่นะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ ครับ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ สาวใหญ่สุ สาวใหญ่สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ เจ็ดพันนะสิบเจ็ดนะครับ หมื่นเจ็ดนะครับร้อยนี่นะครับมันนะครับ ประมาณนี้หมื่นเจ็ดนะครับร้อยนี่นะครับ ผมกำลังต่อกันอยู่นะครับแต่แม่นะเศร้าสองนะ เจ้าหน้าที่กำลังต่อกันอยู่นะครับนะครับ วัวเนื้อร้อยสี่สิบนะครับร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบนะครับ นะครับซื้อมา สองหมื่นสองแล้วจะเอาเศร้าสามเศร้าสี่นะครับ ครับทางเวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ อาจจะ รอดสองหรือให้นะ มันนี้บรรยากาศเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ร้อยเนื้อ ได้ขายตัวก็อ่อนนะครับวันนี้ครับ มันนี้ราคาเวียงลงนะครับ ร้อยเลี้ยงสาวๆก็อยู่ประมาณสิบเจ็ดนะครับก็ยังคงที่นะครับแต่ว่าก็ตึงตึงขึ้นนะครับ หลังจากดีดขึ้นมาสิบห้าสิบเจ็ดนะครับ หมื่นห้าหมื่นเจ็ดก็ยังคงที่อยู่นะครับ ครับ ร้อยเลี้ยงก็เวียงขึ้นมานะครับสาวสูงร้อยสี่สิบนะครับ น้อยๆก็หมื่นนะครับหลักหมื่นอยู่นะครับวันนี้นะครับ แดงๆงามๆกับหมื่นสองหมื่นสามอยู่นะครับสูงร้อย สิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับอ้วนๆมีเนื้อมีหนังหน่อยกับหลักหมื่นนะครับวันนี้ครับ หมื่นต้นๆนะครับ ร้อยใหญ่กับนะครับ หมื่นห้าอยู่นะครับ ครับแต่ยังทรงตัวอยู่นะครับ วันนี้นะครับ แต่ว่าร้อยใหญ่อยากเวียงลงหน่อยหนึ่งนะครับร้อยใหญ่เวียงลงหน่อยหนึ่งนะครับ ร้อยกลางๆยังทรงตัวนะครับ ได้ขายนะให้เงินกันแล้วนะจ่ายเงินกันอยู่นะ เอาขนงัวไปส่งแล้วนะคุณท่านคุณเอางัวไปส่งกันนะครับ ได้ขายหลายอยู่นะครับได้ขายหลายอยู่เปลี่ยนมือกันหลายอยู่นะครับ ครับ ร้อยร้อยยี่สิบห้ากันได้ขายเจ็ดแปดพัน ร้อย ร้อยยี่สิบห้า ครับ